ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ตรวจเยี่ยมเปิดภาคเรียนวันแรก ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโรงเรียนที่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นการเปิดภาคเรียนวันแรก ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เนื่องจากแต่ละโรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมก่อนหน้าที่จะเปิดภาคเรียนแล้ว เช้าวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองคาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร เนื่องจากวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เป็นวันที่มีการเปิดภาคเรียนวันแรกของโรงเรียนในจังหวัดหนองคาย ซึ่งโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ถือเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ และเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหนองคาย มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เกือบ 4,000 คน จากการตรวจเยี่ยมและรับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับมาตรการแนวทางการปฏิบัติการป้องกันโรคโควิด -19 ของทางโรงเรียนแล้ว พบว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เนื่องจากทางโรงเรียนได้มีมาตรการต่างๆ ไว้เป็นอย่างดี และได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนหน้าที่จะถึงวันเปิดภาคเรียนแล้ว ทั้งการเตรียมการด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม ที่ได้มีการทำความสะอาดภายในโรงเรียน การจัดเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆ กว่า 60 จุด การจัดห้องเรียน โรงอาหาร โต๊ะเก้าอี้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ส่วนการเตรียมด้านการเรียนการสอนนั้น ในแต่ละห้องก็ได้มีการแบ่งเด็กนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มหนึ่งเรียนออนไลน์ที่บ้าน ส่วนอีกกลุ่มเรียนในห้องเรียน สลับกันเป็นสัปดาห์ จนถึงเดือนสิงหาคม หากสถานการณ์ทุกอย่างปกติ ก็จะให้มาเรียนในชั้นเรียนพร้อมกันตามปกติ นายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวภายหลังการตรวจเยี่ยมว่า
วันนี้เนี่ยผมได้ พาคณะนะครับก็ประกอบด้วยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ฝ่ายทหารนะครับมาดูนะครับก็คือเรามา ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับทางคณะผู้บริหารของโรงเรียนนะครับ โดยมีทาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยม 21 เนี่ยมาร่วมด้วยแล้วก็ผู้แทนของศึกษาธิการภาค 10 ก็มาร่วมด้วยนะครับ ก็เรียนว่าจากที่เราได้ มาดูเนี่ยนะครับก็เห็นว่าทางโรงเรียนเนี่ยก็มีความตั้งใจแล้วก็ได้มีการเตรียมการล่วงหน้าเนี่ยมาเป็นเวลาเป็นเดือนแล้วนะครับทั้งในเรื่องของการทดสอบระบบการสอนทางออนไลน์นะครับแล้วก็ การจัดเตรียมพื้นที่นะครับนับตั้งแต่ เด็กนักเรียนที่จะเข้ามาในโรงเรียน ประสานงานในเรื่องของกรณีที่เด็กที่จะต้องเดินทางมาที่ต้องขึ้นรถนักเรียนก็มีการพูดคุยกับรถนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนด้วยแล้วนะครับและพอมาถึงโรงเรียนเนี่ยก็มีการจัดระบบในเรื่องของการที่จะ ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ รวมทั้งเรื่องของการลงทะเบียนโดยใช้วิธีการ สแกน QR code ของไทยชนะนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยมือนะครับ อันนี้ก็ได้เตรียมการนะครับ แล้วก็ การเตรียมในเรื่องของห้องเรียน ในเรื่องของโรงอาหารก็มีการเตรียมพร้อมนะครับ ซึ่ง ทางผมและคณะเนี่ย ก็ ให้คำแนะนำในเรื่องของการที่จะต้องให้ข้อมูลแล้วก็สร้างการรับรู้ให้กับเด็กนักเรียน เพื่อให้ปฏิบัติเป็นเรื่องของ New Normal นะครับ รวมถึงเรื่องของการประชุมเพื่อติดตาม ปรับสถานการณ์ของการบริหารจัดการเนี่ยทุกวันเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็เพื่อที่จะได้ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ นอกจากนี้ก็ให้มีการเตรียมเรื่องแผนสำรองนะครับ เพราะว่าการใช้เทอร์โมสแกนหรือเครื่องมือวัดอุณหภูมิเนี่ย พอนานเข้าเนี่ยหรือว่าเวลาที่มีแดดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้หรือว่า error นะครับ ก็ต้องมีแผนสำรอง หรือว่าสถานการณ์ถ้าเกิดว่าฝนตกจะทำอย่างไร เด็กเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ให้กับทางโรงเรียนเพื่อที่จะได้สามารถที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อมูลที่วางไว้ หรือว่าการเตรียมการที่วางไว้ครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน